สวัสดีครับน็อตครับ
สวัสดีค่ะ ซาร่าค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Dragonz News รายการที่จะอัปเดตข่าวสารประจำวันเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที และโลก สามจุดศูนย์ ให้ทุกท่านทราบกันค่ะ
ครับผมวันนี้เรามีข่าวมาให้ท่านทั้งหมด ห้า ข่าวด้วยกันครับซาร่า
ห้าข่าวเลย งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยค่ะคุณน็อต
ไปที่ข่าวแรกนะครับเป็นเรื่องราวของแพลตฟอร์มการซื้อขายตัวคริปโตเคอเรนซีแต่อันนี้เป็นเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะครับถ้าพูดถึงแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยคุณซาร่านึกถึงแบรนด์ไหน
อ่า ค่ะ แบรนด์ที่สีเขียวๆนิดนึง
อืม
แบรนด์ Bitkub
อ่าถูกต้องเลยครับแบรนด์ Bitkub ตัว
ใช่ไหม อื ม
Bitkub เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นการประสบความสำเร็จนะครับของการที่เขาเนี่ยเปิดตัวมาแล้วซึ่งประสบความสำเร็จยังไงเนี่ยเราไปฟังกันเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย Bitkub Blockchain Technology เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเผยตัวเลขออกมาแล้วว่าผู้ถือกระเป๋าสินทรัพย์ดิจิทัล Bitkub Next ก็คือเอาง่ายๆครับคือคนที่มีบัญชีของเขาเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยแตะหนึ่งล้าน
อื ม คนที่มี wallet อืม
user เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งล้านแล้ว
หนึ่งล้านแล้ว
แต่จริงๆเขาเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานเองนะ
ถูกต้องครับการเริ่มต้นของเขาเนี่ยเขาใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งปีกว่าเท่านั้นซาร่า
นั่นน่ะสิเพราะจำได้ว่าเขาเพิ่งเปิดตัวมายังไม่นานมาก
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เลยนะเพราะว่าหนึ่งปีกับ
ถูกต้องครับ
user หนึ่งล้านคนนี่ไม่ธรรมดานะคุณน็อต
จริงครับนอกจากตัว Bitkub ที่เราจะพูดถึงตัวระบบบล็อกเชนเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวหัวใจสำคัญที่ทำให้คนเข้าถึงตัว Bitkub ได้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Bitkub Next อ่าใช
อ่าแอปพลิเคชันที่จะใช้ซื้อขายคริปโตเคอเรนซีในแอปนั้น
่ ซึ่งผู้ชมผู้ฟังนี้หลายๆคนอาจจะเอ้ยได้ยินแล้วว่าหนึ่งล้านเนี่ยและอยากรู้ว่าจริง Bitkub Next เนี่ยทำอะไรได้บ้าง
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าใน Bitkub Next เนี่ยเขามีฟังก์ชันอะไรบ้างคุณน็อต
ครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว Bitkub Next ต้องบอกก่อนเลยเอาง่ายๆนะครับมันเหมือนเป็นกระเป๋าตังค์
อืม
กระเป๋าตังค์ดิจิตอลพูดง่ายๆเลยนะครับซึ่งเป็นของประเทศไทยเนาะก็อย่างที่บอกคือพัฒนาโดย
ค่ะ
Bitkub นั่นเองนะครับซึ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นการทำงานแบบ Decentralized App อ่า
อืม ก็คือไม่มีศูนย์กลางทุกคนสามารถเข้ามาตรวจสอบได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับโดยตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับจะทำงานกิจกรรมต่างๆเนี่ยบน
ค่ะ
Bitkub Chain ที่เขาสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้งานเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าแอปตัวนี้เนี่ยให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับในระบบของ
อืม
Android ใน Google Play Store
อืม
นะครับแต่ iOS หรือว่าตัว App Store เนี่ยต้องรอก่อนนะครับเดี๋ยวเขากำลังจะมีขึ้นมาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับซึ่ง
อืม ค่ะ อดใจรอสักครู่หนึ่ง
ใช่จริงๆแล้ว Bitkub Next ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วนะครับโดยแอปเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง แปดสิบ ประเทศทั่วโลกเลยอันนี้คือ
อ่าเป็นเป็นแอปสัญชาติไทยนะแต่ว่าสามารถใช้งานได้
ลักษณะก่อน ใช่
worldwide ประมาณหนึ่งเลยเหมือนกัน
ถูกต้องครับและตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาหลายคนอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วมันมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจฟีเจอร์อะไรที่สำคัญแรกเลยที่เป็นฟีเจอร์เนี่ยครับก็คือเรื่องของการที่
นั่นน่ะสิคุณน็อต
เอ่อตัว Bitkub Next เนี่ยใช้เป็นที่เก็บสินทรัพย์ดิจิทัลบนระบบบล็อกเชนของของของ
ค่ะ
Bitkub เองนะครับผมซึ่งตัว
อ่า
Bitkub Next เนี่ยนะครับสามารถก็อย่างที่บอกครับเป็นกระเป๋าตังค์ดังนั้นมันก็จะสามารถเก็บ
อ่า พวกเหรียญพวกโทเค็นต่างๆ
สินทรัพย์ดิจิทัลได้ ใช่ซึ่งเก็บได้ สองประเภทแหละ
อืม
ก็อย่างที่ซาร่าบอกเมื่อกี้ อันแรกก็คือพวกที่เป็นเหรียญดิจิทัลเนอะหรือว่าเป็นโทเค็นนะครับหรือว่าเป็นแก๊งที่เป็น
ค่ะ
เอ็น เอฟ ที ก็สามารถเก็บได้ด้วยใช
เก็บเอ็นเอฟ ที ได้ด้วยเออเออ่อันเนี้ยเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ Bitkub เนี่ยเป็นที่นิยมอืมเพราะว่านอกจากจะเก็บโทเค็นได้แล้วคือเก็บที่เป็นเวอร์ชัน
ถูกต้องครับ
เอ็น เอฟ ที ได้ด้วย
ถูกต้องครับ ก็คือสามารถจะเก็บตัวนี้ได้นะครับ
อื
ฟีเจอร์ต่อมาเลยนะครับ
ม
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการนำเหรียญครับ ก็คือ Bitkub ก็จะมีเหรียญของเขา ก็คือเหรียญครับ
อ่าอ่าเหรียญครับเหรียญครับเป็น่
อ่า ใช
ผู้ชาย
ใช่ ก็มีการ <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> นะครับ เอาอีกแล้วนะครับ มาล็อกเก็บไว้ก็คือเอาเอาเหรียญบิตเหรียญครับที่มีอะครับ
ค่ะ
เอามาล็อกเก็บไว้เพื่อรับโบนัสต่างๆนะครับ
อ่า
ยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ้างอิงตาม Bitkub Chain นะครับ White Paper เนี่ย
ค่ะ
ผู้ถือเหรียญครับเนี่ยสามารถนำเหรียญนะครับมาล็อกเก็บไว้ตามระยะเวลาที่กำหนดเนาะ
อืม
โดยที่จะสามารถเอามาแลกเป็นเกี่ยวกับรางวัลสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆ ที่จะได้มานะครับ โดยเป็น
ก็คือเก็บไว้เทรดนั่นเอง
ใช่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเก็บไว้เนี่ยก็จะมีเรื่องของบริษัทที่เป็น
อืม
partner กับ Bitkub เนี่ยก็อาจจะมี reward ให้เพิ่มเติมด้วยอะไรประมาณนี้
อื ม
ใช
ถ้าเกิดจะเทียบกับเป็นการเงินยุคเก่าก็คือจะเป็นการเหมือนฝากประจำอะไรอย่างนี้ไหม
่ ครับ อ่าที่จะได้ผลตอบแทนอาจจะเป็น
ใช่ไหม เออจะมีระยะเวลาล็อกไว้ว่าเราต้องถือครอง
ใช่
Bitkub ล็อกไว้ในระยะเวลาที่กำหนดเสร็จแล้วเราถึงจะสามารถถอนออกมาได้พร้อมกับได้โบนัสพิเศษต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผมและแน่นอนนะครับตัวแอปนี้เนี่ยเป็นแอปสมัยใหม่ซาร่าใช้งานง่าย
อื ม
เขาบอกว่าจริงๆ Bitkub Next ตรงนี้นะครับถูกออกแบบมาเนี่ยให้ใช้งานง่ายเลย
อืม
แล้วก็มีการทดสอบระบบเนี่ยอย่างดีเสมอมาเอา
อืมปลอดภัย
เขาทดสอบแอปมาอย่างดีแล้วนะครับแล้วนอกเหนือจากนี้นะครับนอกเหนือจากนี้ที่เราพูดไป
ค่ะ
สอง ฟีเจอร์เมื่อกี้นะครับก็ยังมีฟีเจอร์เขาเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ไม่ได้เป็นฟีเจอร์หลักมาก
ค่ะ
แต่ว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้เออมาดูน่าสนใจขึ้นมาอ่า
ฟีเจอร์เสริมขึ้นมา มันคืออะไรคะคุณน็อต
อย่างเช่นเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยสามารถตั้งรูปโปรไฟล์ที่เราอ่ะได้มาจากแบบเป็น เอ็น เอฟ ทีโปรไฟล์เอามาตั้งได้ด้วย
อ่าเอ็น เอฟ ที Profile
อ่า
อันเนี้ยคือดิฉันชอบมากคุณน็อตเพราะว่าเวลาดิฉันเข้าแอปพลิเคชันอะไรก็ตามเนี่ยการที่เราสามารถตั้งรูปโปรไฟล์ของเราได้เนี่ยมัน
ครับ อืม เออ
มีความเป็น personal อ่ะมีความแบบ
เก๋
unique นิดนึง
ถูกต้องถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยพูดถึง เอ็น เอฟ ที ที่สามารถเอามาเป็นรูปโปรไฟล์ได้เนี่ยมันจะมีมูลค่ามากกว่า เอ็น เอฟ ที ทั่วๆไปด้วยนะอืมืเขาเรียกว่าเป็น
อ ม
เอ็น เอฟ ที ที่สามารถเอามาเป็นโปรไฟล์ได้อะ
อ๋อโอเค
เออมันแยกกันเป็น เอ็นเอฟ ที งาน artwork ธรรมดาแล้วก็ เอ็น เอฟ ที ที่เป็นโปรไฟล์
โอ้นะครับผมและมีอีกมีอีกก็คือจะสามารถโอนสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญดิจิทัลเมื่อกี้หรือ
อืม อืม
เอ็น เอฟ ที ก็คือสามารถโอนได้นะครับรวมไปถึงว่าสามารถโอนเหรียญ
อ่าฮะ
KUB เนี่ยไปยังระบบที่เป็น Bitkub Exchange ของเขาได้ด้วยนะครับจริงๆก็ถือว่า
อ่าโอเค
เป็นความสำเร็จของการที่เรามีตัวแทนเหมือนเป็นแบบว่าของประเทศไทย
ตัวแทนหมู่บ้าน
<laughs> ตัวแทนหมู่บ้านของเรา
<laughs> ตัวแทนประเทศอ่ะเป็นเป็น
ใช่
บริษัทสัญชาติไทยที่เข้าไปโลดแล่นในวงการคริปโตเคอเรนซีอืม
ถูกต้องครับผมดังนั้นก็ติดตามกันต่อไปว่า Bitkub เนี่ยจะสามารถไปได้อีกประสบความสำเร็จไปได้อีกถึงจุดไหนครับผม
ค่ะอ่าทีนี้พูดถึง User ของ Bitkub ที่แตะล้านหนึ่งแล้วเนี่ยที่เป็น Active User จริงๆเนี่ย
อืม ครับ ครับ
คุณน็อตทราบไหมคะว่ามีคนคนหนึ่งที่ก็เป็นหนึ่งใน User นั้นด้วยไม่ไม่ใช่ดิฉันค่ะไม่ใช่ดิฉันดิฉันดิฉันไม่ได้ใช้
หรอ เออ
Android ก็เลยไม่ได้โหลด Bitkub
จริงๆก็น่าจะมีหลายคนจริงๆน่าจะมีหลายคนสักสักล้านสักล้านอันเนี่ยก็น่าจะมีหลายคนอยู่แต่ว่า
รอก่อนรอก่อน มีหลายคน อ่าแต่ว่าท่านนี้เนี่ยทุกคนรู้จักท่านเป็นอย่างดี
หรอทุกคนรู้
ทุกคนรู้
ครับผมใครครับผม
ท่านคือผู้ที่ได้ฉายาว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีอ่าเป็นธานอสไทยแลนด์เลยคุณ
อ่าโอเคอันนี้ชัดเจนเลยนะครับน่าจะเป็นผู้ว่าชัชชาติของเรา
ค่ะ ใช่ถูกต้องคุณผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบันท่านชัชชาติสิทธิพันธ์
อ่า ครับผม อ่าเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ท่านเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน User Bitkub นะคุณที่เราทราบเรื่องนี้เนี่ยก็เพราะว่าทางปปชหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยได้เปิดเผยทรัพย์สินของท่านผู้ว่าให้ประชาชนได้รับทราบตามธรรมเนียมเนาะเวลารับตำแหน่งก็จะต้องมีการเปิดเผยทรัพย์สินก่อน
อืม อ่า โอเค ใช่ครับซึ่งมีการ
อ่ะคุณน็อตเล่าให้ฟังหน่อย
แจกแจงออกมาเนอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อรวมกันทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมูลค่าประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ ซึ่งแจกแจงลงมาเนี่ยก็จะมีหลากหลายรายการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเงินฝาก
ค่ะ
สิบ บัญชีนะครับมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทนะครับรวมไปถึงเงินลงทุนนะครับต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกองทุนเปิดนะครับต่างๆที่ท่านได้ลงไว้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
อ่า
สี่ ล้านกว่าบาทนะครับ
ถ้าทุกท่านอยากทราบรายละเอียดว่าท่านชัชชาติลงทุนในกองทุนอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถ
อืม
ไปค้นหาในเชิงลึกได้นะเพราะว่าอันนี้คือ่เป็นข้อมูลที่เปิดเผยสาธารณะแล้วหลายคนอาจจะแบบว่าอุ๊ยอยากซื้อตามท่านอยากลงทุนตามท่านอันนี้ทางเราก็เป็นตัวกลางในการเล่าข่าวให้ฟังแล้วกันว่าท่านมีการลงทุนท่านมีบัญชีเงินสดนะแต่ว่าไม่ได้มีเพียงเท่านี้มีอะไรอีกคุณน็อต
ใช ถูกต้องทุกคนรู้ เออ เล่าข่าว ครับผม อ่า จุดสำคัญมันคือทรัพย์สินอื่นเนี่ยมีมูลค่ากว่าสองล้านหกแสนกว่าบาทเนี่ยนะครับ
อือหือ
จะมีจุดที่น่าสนใจก็คือเป็นการที่ท่านเนี่ยได้ถือครองนะครับ อันแรกเลยก็คือเหรียญอีธีเรียม
อ่าเหรียญยอดฮิตที่ทุกคนมี
นะครับ เหรียญอีธีเรียมนะครับจำนวนถึง ห้าจุดสามหก ประมาณ ห้าจุดสามหก อีธีเรียม
Ethereum
ซึ่งมูลค่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับนะรวมไปถึงอีกอันหนึ่งด้วยนะครับก็คือสักครู่นี้เอง
อ่า ที่ท่านเป็น user
ใช่ก็คือเหรียญครับนะครับเหรียญครับเนี่ยท่านถือครองไว้ทั้งสิ้น
เหรียญครับ
สี่ร้อยสามสิบสี่จุดหกหกเจ็ดหก นะครับเป็นเหรียญครับเนาะมูลค่าปัจจุบันจริงๆก็อาจจะประมาณ
อื ม
สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับผมก็แสดงให้เห็นได้ว่าอะไร
อื ม ท่านเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ใช่ไหมถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเลือกที่จะถือครองทรัพย์สินดิจิทัลเหล่านี้เอาไว้เนี่ยแปลว่าท่านต้องเล็งเห็นอะไรบางอย่างแหละ
เออ ถูกต้อง ใช
อ่าอย่างที่ตั้งแต่ที่ท่านได้รับตำแหน่งมาเนาะก็จะมีข่าวแชร์ออกมาเยอะมากเกี่ยวกับหนังสือที่ท่านอ่านไลฟ์สไตล์
่ อืม
routine ต่างๆผู้คนก็อยากจะทำตามอยากจะลองเป็นท่านชัชชาติดูอะไรอย่างนี้นะคะแล้ววันนี้เราก็มาเล่าถึงความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีแล้วก็
ครับ เออ
เอ็น เอฟ ที เนี่ยซึ่งท่านเองก็มีถือครองไว้เหมือนกัน
ครับผม
อันนี้ก็จะบ่งบอกให้เห็นถึงอนาคตของสิ่งนี้ในโลกการเงินยุคใหม่ได้เลยนะว่ามันจะไปในทิศทางไหน
ข่าวต่อไปเป็นยังไงบ้างครับซาร่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ข่าวต่อไปเนี่ยถ้าทุกคนจำได้ที่เราเคยเล่าไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ที่เป็นคอลเลกชันเจ้าลิงน่าเบื่อ
อืม อ่า
เอ่อ Bored Ape Yacht Club
ครับผม
ทีนี้เนี่ย Bored Ape Yacht Club เนี่ยทุกคนทราบว่าหน้าตามันเป็นยังไงเพราะว่าเราก็คุ้นชินกับชื่อนี้มาประมาณหนึ่งแล้วนะคะแต่ข่าวนี้ค่ะคุณน็อตเรามีการใช้
ครับ
เอ ไอ
อืม
ทดลองวาดสิ่งที่มันออกมาหน้าตาคล้ายๆกับ Bored Ape Yacht Club
อ่า
อ่าแล้วเขาวาดเหมือนแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
ครับผม
คือทาง Google เอ ไอ เนี่ยนะคะเขาเปลี่ยน ตัว Bored Ape Yacht Club กว่า หนึ่งหมื่น Collection
อืม
ให้กลายมาเป็นเวอร์ชั่นที่ เอ ไอ วาด
อ่า
เออคุณน็อตคือแบบว่าไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า เอ ไอ เนี่ยจะสามารถวาดภาพตามคำสั่งของเราออกมาได้
อืม
ก็คือเขาจะใช้วิธีการรวมเอาแนวคิดทางวิจิตรศิลป์กับความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยเอามารวมกันนะคะซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยมีชื่อว่า
อืม ครับ
Artsy Monkey นะคะก็เป็นการใช้เทคนิคการแพร่ภาพของ เอ ไอ ร่วมกันกับการประมวลผลแบบคลาวด์ในการสร้างงานวิจิตรศิลป์ขึ้นมานะคะ
ครับ อืม ครับผม
ทีนี้เนี่ย ภาพที่ได้เนี่ยก็คือมันก็ไม่ได้เหมือนตัว Bored Ape Yacht Club แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก
ครับ
แต่มันเห็นเป็นโครงร่างคร่าวๆเป็นลายเส้น draft draft ว่าเฮ้ยมันเป็นหน้าลิงอะไรอย่างนี้นะคะก็คือ
อ่า ครับ
เอ ไอ เนี่ยเขาจะใช้เทคนิคการแพร่ภาพของเขาเนี่ยนะคะออกมาเป็นเหมือนกับคอลลาจก็คือเป็นภาพปะติดเอาสิ่งต่างๆมา
อืม อืม
ปะติดการสร้างออกมา
ภาพนั้นภาพนี้มาประกอบร่างกัน่
ใช คือเขาได้รับคำสั่งมาว่าให้วาดรูปลิงอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะไปหาวัตถุต่างๆที่มาจากส่วนอื่นๆน่ะแต่ว่าเอามาประกอบร่างกันกลายเป็นรูปลิงนั่นเองนะคะ
นะครับ อ่าอ่าอ่า ครับ อืมครับ
อ่าทีนี้เนี่ยคอลเลกชันทั้งหมดกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้นเนี่ย
ครับ
ขายหมดแล้วคุณ
เอ้ย
ภาพที่ เอ ไอ วาดเนี่ยขายหมดแล้ว
โอเค
ขายในราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง Ethereum เท่านั้นเอง
อ่า
ซึ่งนับได้ว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในวงการ เอ็น เอฟ ที เลยสำหรับการที่มีศิลปิน
อืม
เอ ไอ เป็นผู้ผลิตงานศิลปะขึ้นมา
อืม ครับ
อ่าทีเนี้ยอาจจะมองว่าอุ้ยมันก็ยังไม่ได้เหมือนมันก็ยังไม่ได้คล้ายรูปต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นแน่นอนแหละคุณเขาเป็น เอ ไอ ไงเขาก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆทางผู้ที่ผลิตคิดค้นการใช้
เอ่อ ครับ
เอ ไอ วาดภาพเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเขาอะได้ฝึกได้ train เจ้า เอ ไอ จนกว่าจะได้ขนาดนี้ใช้เวลานานพอสมควรเลยเหมือนกันนะ
อื ม
แต่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ
ครับ
มันคือการกลายร่างของ Bored Ape อืมที่เราอ่ะอาจจะต้องรอติดตามว่ามันจะกลายเป็นอนาคตอันใหม่ของวงการศิลปะเลยหรือเปล่าสำหรับศิลปินเอ
อืม อ่า
ไอ
ครับผม
นะคะ ทางผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้เนี่ยอย่างคริปโตกริมเนี่ยเขาก็ได้ทวีตถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคุณ
อืม
คือคริปโตกริมเนี่ยจะเป็นผู้โลดแล่นในวงการนี้นะคะเขาก็ได้พูดถึงการที่ศิลปิน
เออ ครับ
เอ ไอ สร้างภาพเลียนแบบเจ้า Bored Ape Yacht Club ขึ้นมาว่า
ครับ
This is what happened when technology meets art
อ่า
อ่าก็จะแปลว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเทคโนโลยีมาบรรจบกับศิลปะ แล้วก็ตะดากลายเป็นเจ้า Bored Ape Yacht Club ที่เป็น
อ่า สิ่ง นี้ออกมา
เอไอ วาด
ก็คือเป็นความลงตัวระหว่างเทคโนโลยีและศิลปะ ข่าวต่อไปเป็นยังไงบ้างครับสาราเป็นเรื่องราวของอะไร
สำหรับข่าวต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของโลกคริปโตอ่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับ
อ่าอัปเดต
crypto user นะคะ
ครับผม
จริงๆก็เกี่ยวข้องกับ เอ็น เอฟ ที ด้วยนิดนึงแหละคือต้องเล่าคุณน็อตอย่างนี้ก่อนว่า
อืมอืมอืม
เวลาที่เราอยากจะสร้าง เอ็น เอฟ ที ขึ้นมาสักอันหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องวาดภาพเป็นไฟล์ดิจิตอลขึ้นมาก่อนเนาะ
อืม ครับ
แล้วเราก็จะเอาไปมิ้นท์อ่าเขาเรียกว่าเอาไปเปลี่ยนให้เป็นรูปแบบ
อ่า
เอ็น เอฟ ที แล้วก็ขึ้นอยู่ในบล็อกเชนอ่าเราจะเรียกคำศัพท์ว่า
อ๋อโอเคโอเค
mint คำนี้นะคะ
ครับ
การ mint เอ็น เอฟ ที ของบรรดาผู้ใช้คริปโตเนี่ย ก็มีการออกมาแจ้งตัวเลขเออว่าตอนนี้เนี่ยมีการใช้เงินรวมกันมูลค่ากว่า
เออ
สองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ เพื่อที่จะมิ้นท์ เอ็น เอฟ ที ในช่วงแค่ครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะ
อ๋อเหรอ
มันเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
คือแค่ช่วงครึ่งแรกเองนะ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเนี่ย
เออ เออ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 
เออก็คือ สองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์แล้วค่ะ
ครับผม
คือจากการวิจัยตลาดใหม่ที่เผยแพร่โดยบริษัทข้อมูลบล็อกเชนอย่างนานเซนเนี่ยนะคะ เขาได้ระบุว่าผู้ใช้คริปโตเนี่ยใช้จ่ายไปทั้งสิ้น เก้าแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด Ethereum หรือคิดเป็นมูลค่าดอลลาร์ก็คือ
ครับ
สองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์
ครับผม
เพื่อที่จะสร้างโทเค็น เอ็น เอฟ ที บนบล็อกเชนค่ะคุณ
ครับ
ในช่วงครึ่งแรกของปี ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการมิ้นท์กันผ่านช่องทาง OpenSea ดอท ไอโอ
อ
นะคะ ก็คือจะเป็นศูนย์กลางที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยมิ้นท์เข้าไปเป็นเอ็น
ื ม แปลง อืม
เอฟ ที ได้นะคะ
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยนะคะได้เกิดขึ้นกับ wallet ที่เป็นกระเป๋าเงินที่ไม่ซ้ำกันเลยถึง หนึ่งจุดศูนย์แปดแปด ล้านรายการ
ครับผม
บน Ethereum ค่ะ
อืม
ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะก็มี
ครับ
เอ็น เอฟ ที มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์ ถูกสร้างขึ้นบน บี เอ็น บี Chain ด้วยเหมือนกันนะคะ
อืมครับ
แล้วก็มี เจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สำหรับ Avalanche ซึ่งมีกระเป๋าเงินที่ไม่ซ้ำกันทั้งหมด สองแสนห หกหมื่นสามพันแปดร้อย รายการที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง
อืม
เอ็น เอฟ ที บนบล็อกเชนทั้งสองประเภท
อืมโอเค
ค่ะ แล้วก็ยังมีคอลเลกชัน เอ็น เอฟ ที ถึง หกสิบเก้า รายการที่เปิดตัวใหม่เมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง พฤษภาคมเพียงอย่างเดียว
ครับ
ส่งผลให้ปริมาณการมิ้นท์รายวันเนี่ยสูงเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น Ethereum
อืมเยอะมาก
จำนวนคอลเลกชัน เอ็น เอฟ ที ทั้งหมดที่มิ้นท์แล้วก็ขายบน Ethereum ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้นะคะ ก็คือ
เออ
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบหก รายการไปแล้วคุณน็อต
อื
โห แล้วแบบตอนนี้นะคะ
ม
ก็เลยทำให้ผู้ที่อยากจะสร้าง เอ็น เอฟ ที เป็นของตัวเองเนี่ยสนุกสนานที่จะทำ คือใครๆก็ทำได้
เออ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 
เออแล้วก็แค่รู้วิธีการมินขึ้นบนบล็อกเชน
ครับ
แล้วเขาก็สามารถขายงานศิลปะของเขาได้นะคะ
อืมโอเคก็สำหรับข่าวในเชิงเทคนิคเนี่ยก็เรียบร้อยไปแล้วต่อไปขอขยับมาเรื่องทั่วไปบ้างดีกว่าอ่ามา
ค่ะ คุณน็อตเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
แบรนด์เนมบ้างดีกว่า
แบรนด์เนม
กุชชี่อะไรแบบนี
อากุชชี่
้
Gucci อุ้ยดิฉันชอบมากเลยนะแบรนด์เนี้ย
เออ
ก็อยากจะมีใครซื้อให้อะไรอย่างนี้
อุ๊ย อัน
ซื้อเองก็คือคิดหนักนิดนึงเพราะว่าเขาแบรนด์หรูมากจริง
ครับผม แน่นอนว่าเป็นแบรนด์เนมหรูที่ใครหลายคนเนี่ยก็จะชื่นชอบในหลายๆผลิตภัณฑ์ที่เขามีเนาะสิ่งสำคัญตอนนี้นะครับตัว
อืม
Gucci เองเนี่ยนะครับเขาก็ได้เพิ่มช่องทางการชำระเงินนะครับ
อืม
ผ่านเหรียญ F-Coin นะครับซึ่งเหรียญ
อื
F-Coin เนี่ยนะครับมันก็เป็นเหรียญที่ได้จาก
ม เป็นโทเค็นของ
ตัว
Bored Ape Yacht Club
ใช่นะครับ
ที่ดังๆอยู่
ก็นำไปใช้ในการชำระผ่าน BitPay แล้วนะครับใช
ก็คือนอกจากจ่ายเงินสด
่ อืม
จ่ายบัตรเครดิต
ต่าง
ต่างๆใดๆแล้วก็คือสามารถใช้ ApeCoin
ๆครับ
ในการจ่ายเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ Gucci ได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่นะครับ
เฮ้ยอืม
ซึ่งขาช็อปที่เป็นนักลงทุนเอาง่ายๆคือเป็นทั้งขาช็อปแล้วก็เป็นนักลงทุนเหรียญคริปโต F-Coin เนี่ย
ก็ happy เลย
ต้องกรีดต้องตะโกนกรีดออกมาเลยนะครับเพราะว่าสามารถที่จะชำระตรงนี้ก็จะทำให้เหมือนตัวเองเนี่ยเอ่อสามารถมีช่องทางในการแบบชำระเงินได้มากขึ้นนะครับผมซึ่งจริงๆการใช้คริปโตเคอเรนซีตัวนี้ที่
เออ เอออืม
Gucci เขาทำเนี่ยจริงๆเขาทำง่ายมากรู้ไหมชำระยังไง
อือฮึ ยังไงคะ
เออเขาบอกว่าการจ่ายเงินด้วยคริปโตก็ง่ายโดยผู้ใช้เนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่ได้รับจากทางอีเมลแล้วก็จ่ายได้เลย
โอ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ยง่ายอ่ะ
จริง
อืมสุดยอด
ใช่ ซึ่งสิ่งนี้ก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆแบรนด์ชั้นนำระดับโลกแบบนี้เนี่ยก็เริ่มมีรูปแบบช่องทางการชำระเงินที่แปลกใหม่เออ
เปิดกว้างมากขึ้นก็คือปรับตัวให้เข้ากับโลกยุคใหม่ที่ทางการเงินก็อาจจะเป็น cashless ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอื
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะครับแล้วเราก็ต้องมารอติดตามเหมือนเดิมแหละครับว่าจะมีแบรนด์ไหนนะครับที่
ม เปิดรับการชำระเงินด้วยคริปโตเข้ามาอีกบ้างเนาะ
เปิดรับสิ่งนี้ ใช่ ก็ต้องติดตามกับพวกเรานั่นเองนะครับ
ซึ่ง Gucci เขาเป็นแบรนด์ระดับโลกเขาเริ่มต้นให้ได้ดูกันแล้วว่ามันทำได้และมันได้รับความนิยมดังนั้นเราก็ต้องมารอรุ้นกันต่อไปนะคะ
ถูกต้อง
ว่าจะมีแบรนด์ไหนอีกบ้าง
ครับ
แล้วก็ ติดตามข่าวสารกับพวกเราได้เช่นเคยนะคะก็จะมีการนำเรื่องราวเกี่ยวกับ
ครับผม
เอ็น เอฟ ที Cryptocurrency หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโลก สามจุดศูนย์ เนี่ยมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน
ครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราสองคนก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในการอัปเดตข่าวในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ